สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก๋อารยะนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ลูกค้าดู เป็นคันนี้เลยครับ All New MITSUBISHI TRITON จากค่าย Mitsu All New MITSUBISHI TRITON ตัวสูงนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน คือ หนึ่ง รุ่น Ultra สอง รุ่น Prime แล้วก็ สาม รุ่น Pro สำหรับคันที่อยู่กับผมนี่คือ All New MITSUBISHI TRITON Cab Plus สองจุดสี่ Pro ปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะสวยงามและดูดีขนาดไหนสำหรับรถคันนี้ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจน ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี คิ้วโครเมียมไฟหน้าดีไซน์ออกมาเป็นแบบตัว C ถัดมาเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ มีตัวหนังสือ Mitsubishi กระจังหน้าเป็นแบบ honeycomb โดยรวมแล้ว MITSUBISHI TRITON Cab Plus สองจุดสี่ Pro คันนี้ต่างจากตัว Ultra และตัว Prime แค่ไฟหน้า ถัดมาในส่วนของล้อแม็กถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็มีล้อแม็กมาให้ เดิมโรงงานมาพร้อมกับยางขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ยางเดิม ถัดมาเป็นกระจกมองข้างของตัว Pro นี้จะมีขนาดใหญ่ ฝาครอบเป็นโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวในตัว สามารถพับเก็บไฟฟ้าได้ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม เรามาดูในส่วนของฝาท้ายของ MITSUBISHI TRITON คันนี้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะอย่างหนึ่งของ Mitsu ที่ฝาท้ายจะมีสปอยเลอร์ด้านหลัง มือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมสำหรับรุ่นนี้มีที่ล็อกฝาท้ายและยังแถมกล้องถอยมาให้ถึงแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นกันชนหลังมีมาให้จากโรงงานเดิมทุกอย่าง ไฟท้ายรุ่นนี้จะเป็นแบบธรรมดาหลอดฮาโลเจน เรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันเลยนะครับ เริ่มจากแผงประตูจะเป็นสีดำ มีปุ่มล็อกรถ ปุ่มปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ปุ่มพับกระจก ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าประตูทั้งสองฝั่ง ฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้ แล้วก็มีปุ่มล็อกกระจกเพื่อไม่ให้เปิดกระจกได้ เรามาดูในส่วนของเบาะรถคันนี้เลยนะครับ ที่นั่งฝั่งคนขับเบาะจะเป็นแบบ manual เป็นผ้าสีดำ ตรงกลางจะมีลายเดินด้วยด้ายสีขาว เบาะรถคันนี้โดยรวมแล้วออกทรงสปอร์ตสะดวกสบายครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในในส่วนของตัวรถคันนี้เลยนะครับ เริ่มจากพวงมาลัย พวงมาลัยของรถคันนี้จะเป็นแบบ สาม ก้าน มีปุ่มควบคุมเสียง หน้าจอของรถคันนี้เดิมโรงงานขนาด สิบ นิ้ว พร้อมระบบทัชสกรีน ถัดมาเป็นระบบแอร์ แอร์จะเป็นแบบ manual ปรับระดับได้ สี่ ระดับ มีฮีตเตอร์ในตัว มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type A มีแอร์แบ็กคู่หน้า ลำโพงคู่หน้า สำหรับเกียร์รถคันนี้จะเป็นแบบ หก สปีด หัวเกียร์จะเป็นแบบธรรมดา เบรกมือจะเป็นแบบก้านดึง ยังไม่เป็นแบบไฟฟ้านะครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดแคปคันนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับแคปคันนี้ถือว่าไม่ได้แคบเลยนะครับ กว้างขวาง ขนาดผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปรับเบาะมา คนขับนั่งสบาย คนนั่งหลังก็นั่งสบาย ด้านบนก็ยังเหลือ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยครับว่าจะสวยงามขนาดไหนสำหรับรถคันนี้ สำหรับ All New MITSUBISHI TRITON คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่ กิโลต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากๆนะครับคันนี้ โดยรวมสำหรับรถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยงามเหมือนออกจากห้างป้ายแดง สำหรับราคาค่าตัวของรถคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคารถป้ายแดงตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสน สี่หมื่น ถ้าออกรถคันนี้กับผมเหมือนคุณประหยัดลงไป สองแสน บาท จากออกห้างป้ายแดง และคุณจะไม่คิดถึงเราได้ยังไงครับ รถคันนี้ลูกค้าผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญา อย่าลืมนะครับ รถคันนี้ไม่ เก้าพัน กิโลเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถคันนี้ ผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากให้ผมมารีวิวรถคันไหนให้ดู อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วผมจะมารีวิวให้ท่านดู รถของอารยะยนตกิจไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อารยะยนตกิจสินค้าคุณภาพ หัวใจบริการ